ผลิตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังภนันตุ สักเค กาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนะขหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะคันทัพพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ บทนมัสการพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คำขอขมาพระพุทธเจ้า พุทเทธัมเมสังเคปะมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต บทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมพิยุจิตสัพพรัตติง โครัมปนาลวกมาขมาทัตยาคังขันติสุทัลตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตตะคักขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตัง อิทธิพิสังคตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทรังอิวะคัพภินิยาจิจายทุทวาจะนังชยกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตะมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัชลิโตจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิตทิงปุตเตนะเทระพุจเคนะธรรมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหาทิฏฐิพุชะเคนะสุทัตถหัตทังพระมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธาชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตตวานเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ชยันโต โพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทะวิโปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาขัตตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจาสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเม บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ มีความสุขกายสุขใจ สุขีอัตตานัง ปริหรามิ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปชายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ